ผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกคนหนึ่งที่ห่วงใยแล้วก็มีความหวังดีแล้วก็ มีพร้อมเชื่อมั่นในในประสบการณ์และความรู้นะในการที่จะ เป็นผู้นำในการปฏิรูปพรรคสู่การเปลี่ยนแปลงผมนึงพูดคำว่า ประชาธิปัตย์ ต้องการก้าวใหม่ของตัวเอง และต้องการ
ก้าวใหม่ของตัวเอง
และต้องการโอกาสใหม่จากประชาชน
คือประเด็นที่คุณอลงกรณ์บอกว่าถ้าได้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับจะให้สสในสังกัดของประชาธิปัตย์ตอนนี้ซึ่งมีอยู่ ยี่สิบห้า เสียงและในจำนวนนั้นไม่มีคุณอลงกรณ์ถูกไหมครับโหวตให้กับคุณพิธา ทำไมถึงไปในแนวทางนี้ครับ
ผมประกาศเรื่องนี้มาตั้งแต่หลังเลือกตั้งวันเดียวครับ
ครับ
คือผมคิดว่า เป็นเวลาที่ประเทศต้องตั้งหลักตั้งลำแล้วก็การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลควรไปเป็นไปโดยราบรื่นและรวดเร็วนะครับ
อืม
ไม่นำประเทศเข้าสู่ความเสี่ยงของการเผชิญหน้าและความรุนแรงนะครับ ดังนั้นเมื่อเสียงประชาชนตัดสินเด็ดขาดว่าต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล แต่เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องผ่านรัฐสภา
อืม
การโหวตในสภาในรัฐสภาเนี่ยเป็นการโหวตของสมาชิกรัฐสภานะครับไม่ใช่โหวต ในความเป็นเสียงข้างมากข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าโหวตในฐานะสส
ครับ
แต่เป็นการโหวตในฐานะสมาชิกรัฐสภาและผมก็คิดว่า เมื่อ ประชาชนเนี่ย เขาได้ใช้สิทธิ์โดยตรงเป็นประชาธิปไตยสายตรงเนี่ยเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเนี่ย ชัดเจนแล้วว่าสนับสนุนพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยนะ ก็คือเปลี่ยนขั้วรัฐบาลเนี่ย และ พรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่ง และสามารถรวมเสียงข้างมากได้เกินสามร้อยสิบสองเสียงคือเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ไม่มีเหตุใดเลยที่ผู้แทนปวงชนชาวไทยซึ่งเป็นเพียงผู้แทนปวงชนชาวไทยนะ จะไปขัดขวางต่อเสียงตรงของประชาชน ผมถึง พูดตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมว่า ขอให้สสสวเนี่ยได้เคารพเสียงของประชาชน เนี่ย
ครับนี่คือหลักการประชาธิปไตย
แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ถูกต้องแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับผม ครับ
แต่แน่นอนสสก็มีเอกสิทธิ์นะครับแล้วก็ ผมเป็นเพียงความเห็นส่วนตัว
ครับ
โดยแนวทางพรรคที่ผ่านมาการลงมติสำคัญเช่นนี้จะเป็นมติร่วมของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และสสชุดใหม่ครับ
ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกในแนวทางไหนเดี๋ยวไปว่ากันในอนาคตแต่ให้ผ่านวันอาทิตย์นี้ไปให้ได้ก่อนคำถามสุดท้ายครับคุณอลงกรณ์ครับแน่นอนว่าเรื่องนี้ใครที่เป็นแม่ยกหรือเป็นกองเชียร์ประชาธิปัตย์เสมอมาไม่เคยเปลี่ยนใจคงตั้งคำถามไปว่าประชาธิปัตย์จะมีโอกาสกลับมารุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งไหมครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่พรรคต่ำร้อยแล้วเป็นพรรคต่ำห้าสิบไปเรียบร้อยแล้ว
ผมคิดว่า ประชาธิปัตย์มีจุดแข็งและมีโอกาสกลับมา อย่างน้อยที่สุดภาพจดจำของผู้คนก็คือประชาธิปัตย์คือสถาบันทางการเมืองที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ สอง การยืนหยัดชัดเจนในความเป็นประชาธิปไตย พร้อมจะต่อสู้ต่อสู้กับเผด็จการทุกรูปแบบ พร้อมที่จะ สร้างความเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง ด้วยความกล้าหาญที่จะนำเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ ของคนทุกคนและสำหรับการสร้างสภาพใหม่ให้ประเทศในอนาคตเนี่ย ประชาธิปัตย์จะมีโอกาสกลับมาทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นกับผู้นำคนใหม่ ขึ้นกับกรรมการบริหารชุดใหม่และสสนะครับในความร่วมมือและผมเชื่อว่าการที่อยู่มานานแล้วก็ทำงานกับทุกกลุ่มมาตลอดโดยยึด ความเป็นประชาธิปัตย์เป็นตัวตั้งไม่ใช่กับตัวบุคคลใดเนี่ย ถ้าเราสามารถผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ ผมเชื่อว่าประชาธิปัตย์จะกลับมาและนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าเราต้องการก้าวใหม่ของประชาธิปัตย์และเราต้องการโอกาสใหม่ จากประชาชน